โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย เปิดการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก ประกอบด้วยห้องเรียนพิเศษและห้องเรียนปกติ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการจัดตั้งโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สเต็ม เพื่อส่งเสริมและยกศักยภาพของนักเรียน ก้าวสู่การเป็นนักคิด นักประดิษฐ์ นักสร้างสรรค์ และนักปฏิบัติที่คำนึงถึงบริบทของสังคม วัฒนธรรม ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม โดยเปิดรับสมัครนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายวิชาที่ใช้ในการสอบเข้าคือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และทักษะในการคิดวิเคราะห์ การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบไปด้วยวิชาพื้นฐาน สิบเอ็ด หน่วยกิต รายวิชาเพิ่มเติม สองจุดห้า หน่วยกิต ลดเวลาเรียนภาคทฤษฎีลง และนำไปเพิ่มในรายวิชาที่เน้นภาคปฏิบัติมากขึ้น นั่นคือรายวิชาเพิ่มเติมเฉพาะ สี่ หน่วยกิต ได้แก่ วิชาวิทยาศาสตร์และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การใช้ พัฒนา และสร้างสรรค์เทคโนโลยี การเขียนโปรแกรมและการสร้างหุ่นยนต์ พื้นฐานวิศวกรรมและการออกแบบเชิงวิศวกรรม และคณิตศาสตร์ และกระบวนการทางคณิตศาสตร์ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน จะเป็นการเรียนรู้แบบเรียนรู้ร่วมกัน โดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้โดยการออกแบบเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ นอกจากนี้ ยังมีการส่งเสริมกิจกรรมพิเศษให้กับผู้เรียน มีเวทีการแข่งขันแสดงศักยภาพของผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ เมื่อผู้เรียนเรียนจบหลักสูตรในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จะมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตร เช่น นักวิทยาศาสตร์ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ วิศวกรหุ่นยนต์ รักษาความปลอดภัยไซเบอร์ นักพัฒนาแอปพลิเคชัน นักเชี่ยวชาญทางด้าน Big Data เอ ไอ Multiverse E-commerce ผู้สร้างสรรค์งานทางด้าน วี เอฟ เอ็กซ์ ซี จี ไอ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ Creative Director และอื่นๆอีกมากมาย ผู้เรียนสามารถค้นพบตนเอง และเลือกเรียนต่อในด้านที่ตนเองถนัดและสนใจได้